สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนผมเป๊กผลิตโชคนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับสำหรับ วัคซีนเข็มแรกของผมเองเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนให้มาฉีดกันเยอะๆเลยครับ วันนี้คนน้อยมากๆเลยนะครับ และยังมีสเปซสำหรับทุกคนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะครับ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับ วันนี้ผมมาทำให้ดูแล้วนะครับ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเลยครับ
พี่เป๊กย้อนกลับไปนิดนึงทำไมพี่เป๊กถึงตัดสินใจอยากจะมาฉีดวัคซีนพี่เป๊ก
ครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ควรต้องทำกันนะครับ เพื่อประเทศของเราเพื่อโลกของเรานะครับ จะได้ไม่แพร่เชื้อกันไป ก็สำหรับผมเองก็มีโรคประจำตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจมาฉีดนะครับ เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างครอบครัวเราเพื่อนๆเราจะได้ไม่เป็นอ่าไม่เป็นแบบพาหะไปไปให้เขาติดนะครับ
แสดงว่าก่อนหน้าที่จะมาฉีดคือพี่เป๊กก็ทำการบ้านก่อนเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองเนาะโรคประจำตัวก็ปรึกษาแพทย์ก่อน
ใช่ครับ ใช่เลยครับ ก็ก่อนที่จะมาฉีดนะครับ ผมก็ไปปรึกษาคุณแพทย์ คุณหมอส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ถามเขาว่าจะมีจะเป็นอะไรไหมในเมื่อเรามี โรคประจำตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอบอกไม่เป็นไรไม่เกี่ยวอะไรเลย ก็สามารถ ฉีดได้ปกติและทำ กิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะครับ confirm ว่าไม่เจ็บจริงๆนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ตัวด้วยว่าฉีดไปแล้ว
อืม
ครับ ก็ยังไงเชิญชวนทุกคนนะครับ ลองมาฉีดนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศก็ได้นะครับ มีตั้งหลายแห่งนะครับ มาฉีดกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้รีบ พัฒนาเรารีบหาย จากโควิด สิบเก้า กันเร็วๆ แล้วเรากลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมเร็วๆนะครับ
หลังจากฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไงพี่เป๊ก
หลังจากฉีดเสร็จก็แบบนี้ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอาการอีกสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะไรนะครับ แต่ก็ คุณหมอบอกใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ
อืมก่อนหน้าที่จะตัดสินใจฉีดพี่เป๊กตัดสินใจนานไหมพี่เป๊ก
ไม่นานนะครับ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้มาเป็นตัวแทนของแกรมมี่เลยนะครับ ก็อยากจะมาบอกให้วัยรุ่นทุกคนเลยนะครับ ว่าจริงๆวันคนไหนที่กลัวเข็มยังไม่อยากฉีดไม่มีโอกาสหรือรอ สิ่งที่ดีกว่า หรือว่า รอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอหรอกครับ ผมว่า ดีที่สุดคือมาฉีดก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถติดกับจากใครที่ไหนยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเป็นประโยชน์กว่าครับ
อืม
ผมเลยตัดสินใจมาฉีดนะครับ
เห็นเขาบอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ การฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ เราจะได้ ทำให้ประเทศของเราฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ทางแกรมมี่เองนะครับ ศิลปินทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อยากจะให้ทุกคนสู้ๆด้วยความเข้มแข็งของทุกคนแล้วนะครับ ผมว่ามันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ยังไงสู้สู้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ